ฝนมันตกเดี๋ยวป้าไปเอารถมารับดีไหมอ้อกลัวอะไร
กลัวหนังสือเปียก
ทีนี้มันเก่าปุ๊บนะหนังสือที่บ้านเป็นไงป้าเห็นสภาพเยินปกเปิก จะพูดจะเถียงไหม
เดี๋ยวอ้อกางร่มให้หนังสือเอง
พอเหอะไอ้กลางร่มให้หนังสือเนี่ย
เอา
น้ำหกอีกเปียก
น้ำหกอีก
โหตีนคู่เลย
สาไม่ให้หนังสือเปียกฝนข้างนอกมาเปียกน้ำข้างใน
เออ มามาโรงเรียนวันฝนตกเลยอะ
มีแต่คนใส่ชุดพละแน่หนูใส่ชุดแบบนี้มาเป็นไงล่ะ
เอาจริงเหรอเขาใส่ชุดพละหรือชุดอะไรมาเนี่ย
หนูไม่รู้
แก้วเขามาชุดอะไรกันอ่ะ
เขามาชุดพละ
ปีนี้เรียนพร้อมฝนเลย เฮ้ยร้อยแก้วเขามาชุดพละกันจริงๆว่ะ
ไปไม่ได้
ร้อยแก้วมั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจ
เกาะไปเกาะไป เกาะไป จะได้ไปไหม เขาได้หนังสือกันไปหมดแล้วเหรอขนมนี่หว่า อ้าวแม่โบ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โบเอาไปเก็บ
เช็คว่ามันครบหรือเปล่าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
สุดยอดอันนี้คือความรับผิดชอบของเจแปนเองใช่ไหมฮะโดยที่เราไม่ต้องบอกเขาเช็คเองเขาเตรียมพร้อมจริงๆ
ตื่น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 
เราไม่เอาอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมที่เขาให้กรอกเอาเสื้อนักเรียนเอาซื้อได้รอหมดแล้วใช่ไหม อ่าไม่ซื้อเหรอเราเรามีแต่ชุดนักเรียนใช่ไหมเอ้ยมีแต่หนังสือนักเรียนที่เราจะเอาใช่ไหม
ใช่
โอเคเอาเสื้ออะไร เอ็กซ์ แอล
เอาเสื้อไม่ L ใหญ่ไปนี่ก็
โยโยโย
นี่ L ก็ใหญ่แล้ว
L ใหญ่แล้วใช่ไหมกางเกงอ่ะ
อันนี้ กางเกงต้อง
เราต้องซื้อเสื้อกางเกงด้วยใช่ไหมเพื่อปีหน้ากิจกรรมเยอะอ่ะ เดี๋ยวขอดูกางเกง
ประมาณนี้ก็ได้
เฮ้ยทำไมมันถึงจะหน้าอกแล้วนั่นน่ะมันใส่ที่เอว
ไม่เอาอ่ะเอาเอาเอา L ดีกว่าปะ L ดีที่
เอาเล็กมาหน่อยดิ
L นะ
นี่ใส่ทีขึ้นมาถึงนี่ถึงอก
แล้วก็พี่แค่หากางเกง L ให้เจออ่ะ
นี่มันไซส์อะไรล่ะ แล้วแก้วกางเกงตัวเมื่อกี้ไซส์อะไร เอาไซส์ เอ็กซ์ แอล เอาไซส์ L มาเอาแล้วแก้วทาบดู
ใช่เราต้องการความยาว ไม่เล็กเพราะนี่ตกไปเยอะแล้ว งั้นก็เอา L เนาะ
แต่วัยรุ่นเขาจะใส่
แต่ใหญ่
L ค่ะ
ได้แล้วค่ะ ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่เพราะเดี๋ยวพอถอดมันไม่ใหญ่หรอก
ไม่วัยรุ่นเขาจะใส่ในแนวนี้แหละ
แนวนี้ใช่ไหมครับ
ในแนวโค้งๆหน่อย
อ่าโอเคถ้างั้นเสื้อ L กางเกง L นะ อ่าครับเดี๋ยวเราไปรับเสื้อกัน
ป้าเราทำไมเอาชุดนักเรียน
หนังสือ ชุดเรียนมีอยู่ห้าหกตัวแล้วซื้อไปแล้ว
ก็เดี๋ยวมันอาจจะขาด
โอ้ยแกจะตัวใหญ่อะไรขึ้นขนาดนั้นแกไปเอารองเท้าก่อนเถอะ
L นะลูก นี่ค่ะไซส์ L
ครับผม
ใส่ตัวใหญ่เลยนะร้อยแก้ว
ใหญ่ไปเหรอ
แม่บอกว่าเผื่อไว้ค่ะ
อ่าโอเคใส่แบบสบายๆ
แล้วครับ
หนังสือยังไม่ครบนะคะ
อ้าวทำไมไม่ให้ครบล่ะครับ
ใช่ ต้องไปถามสำนักพิมพ์
อ๋อต้องไปถามสำนักพิมพ์
น่าจะแบบค้างกันทุกคน อันนี้สี่เล่มแจ้งค้างไว้นะคะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวรับตอนเปิดเรียน
ครับ หนึ่งสองสามสี่ไล่กากบาททำไมนะครับ
ได้มาแล้วค่ะ
ได้มาแล้ว
ใช่
ขอบคุณค่ะ
คือกลับบ้านได้แล้วนะ
อันนี้เช็คหนังสือครบก็เรียบร้อยกลับบ้านได้ค่ะ
ผมต้องเช็คอีกทีนึงไหม
เพื่อสิทธิประโยชน์ควรเช็คค่ะ
เฮ้ยโอ้โห เช็คสีฟ้าพูดว่าเช็คสีฟ้าเลยเหรอ เฮ้ยถ้าเราไปเช็คตรงนู้นเราหยิบออกอะแล้วก็บอกไม่ครบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ต้องต้องเช็คต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลยใช่ไหมครับต้องเช็คต่อหน้าคุณครู เอาไปตอนนู้นไปหนูเช็คเองเลยนะ เดี๋ยวป้าออกมาให้ดีกว่าไหม ทำไมเราต้องนั่งเช็คเนี่ยเราเราไว้ใจเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ เดี๋ยวป้าบอกให้นะ นะหนูเช็คนะ โอเคไหมครับอันนี้เอายังต้มสีม่วง สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
เอาแล้ว
เอายังทัศนศิลป์
แล้วไม่อย่าเพิ่ง
แป๊บนึงอย่าพึ่ง
โอ้โห
โอ้โหอะไรอะ
ตาลาย
ตาละ
ทัศนศิลป์มสอง
โอเคศาสนาศีลธรรมจริยธรรม ศาสนาศีลธรรมจริยธรรม ชุดกิจกรรมพัฒนาความคิด
นี้ก็ศาสนาและวัฒนธรรม
ก็นี่ไงมาแล้วไง
ก็มันก็คือสังคมด้วย
ไหนอะ
สังคมก็มี
เราก็งงแล้ว
ไม่ไม่ใช่อันนั้นเราต้องเอาอัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าป้าว่าวิธีง่ายของป้าเลยเว้ย เขาบอกว่าค้างสี่ใช่ไหมเรามีทั้งหมดยี่สิบสามลบไปสี่เหลือเท่าไหร่สิบเก้าทั้งหมดมีสิบเก้าคือจบหนังสือมันไม่ซ้ำกันไปนับสิบเก้าเล่ม
ไม่เอาทำแบบนี้ดีกว่า
สาม เอายังไง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าสิบเก้าเล่มครบเพราะว่ามันมียี่สิบสามไม่ได้สี่เล่มก็คือสิบเก้าเล่มครบจบเห็นไหม จะมานั่งนับชื่อเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหนึ่งคือมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ในกระเป๋ากัน
เพราะฉะนั้นมันไม่ซ้ำถูกต้องจบกลับบ้านเกิดปิ๊ง ฝนมันตกเดี๋ยวป้าไปเอารถมารับดีไหมอ้อกลัวอะไร
กลัวเปียก
กลัวตัวเปียกใช่ไหม
กลัวหนังสือเปียก
จะไปกลัวนี่
เอาหนังสือไว้ที่หนูเถอะ
นี่เอาฟังนะเยอะ
อ่ะหนัง ไม่แล้วถ้าถ้าแกจะไปเอา
หยุดขอติ๊กพูดหยุดขอจะพูด
ป้ามันมีรู
หนังสือเปียกใช่ไหมเราเห็นใส่เป้ไปเธอทำน้ำหกใส่หนังสือท่องเท่าไหร่ร้อยแก้วทำหนังสือเปียกเราเขียนหนังสือเปียกกลับมาแค่เนี้ย
ติ๊กอันนั้นมันหนังสือใช้แล้วนี่มันหนังสือยังไม่ได้ใช้เปียกไม่ได้ยังไม่ได้เขียนชื่อ
หวงไอตอนของใหม่เนี่ยไอตอนที่มันเก่าปุ๊บนะหนังสือที่บ้านเป็นไงป้าเห็นสภาพเยินปกเปิก
ไปเอารถมา
จะพูดจะเถียงไหม ไปเดินลุยฝนกันไปเลยเนี่ยไป
ไม่เอาแล้วนี่แหละ
มาเร็ว
นี่อุตส่าห์มาขับรถมารับแล้วเดินมารับด้วยอะค่ะไม่ว่าคุณเดินมารับแล้วก็ให้สิ
ไม่ต้องแล้วถือเลยถือเองหยุด
นี่
ไม่ก็ได้ผู้หญิงนะป๊าป๊ามีแรงน้อยกว่าผู้ชาย
ไหนรถจอดไหนอะ
มาจอดเทียบท่าให้แล้วเนี่ยจักรยานเนี่ยนะ
ไม่ได้เดี๋ยวอ้อกางร่มให้หนังสือเอง
พอเหอะไอ้กลางร่มให้หนังสือเนี่ย
แม่แค่หนังสืออะแม่อันนี้แม่ก็ว่า
เออ
คนและแก้วเดินไปแต่ว่าหนังสือต้องไม่เปียก
ดูค่ะแม่รัก
เอาอย่างเงี้ยเหรอเดินอย่างเงี้ยเหรอ
แม่รักหนังแม่รักหนังสือมากกว่าหนู
หนังสือห้ามเปียก
มันไม่เปียกอยู่นี่ไง
หนังสือห้ามเปียก
แม่แม่ห่วงหนังสือมากกว่าลูก
เออ
ขึ้นรถไป
แกแค่หนังสือนักเรียนมันไม่ได้เปียกขนาดนั้นถุงก็ใส่อยู่ โอ้โห
อุ้ยน้ำหก
เอาน้ำหกเองเปียกแล้ว
เอา น้ำหกอีก
โหตีทั้งคู่เลย
เดี๋ยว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 ผ้าเช็ดก่อน
ตอนนี้นะคะทุลักทุเลมากเลยค่ะทุกคนน้ำก็หกหนังสือก็ห้ามเปียก
โอ้ยเปียกแม่หมดแล้ว
อุ้ยแม่หกแล้ว ก็คือนายแก้วได้รับหนังสือเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนและถ้าใครอยากให้นายแก้วมารีวิววันเปิดเทอมของนายแก้วม สองก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดราคาด้วยนะคะบ๊ายบาย
นี่ขอบคุณป้าบ้างไหมเนี่ยเดินไปเปียกเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดประตูทิ้งน้ำก่อนป๊าป๊ารับกล้องไป
ทิ้งน้ำอะไร
น้ำมันห่ออยู่ในหมวกเนี่ย
เอา แล้วใครทำหกอ่ะ
หนู
โอ้โหไอหมา
สาไม่ให้หนังสือเปียกฝนข้างนอกมาเปียกน้ำข้างใน
เออ เออไม่ต้องเอา